สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องมะหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับพี่น้องชาวราศีเมษนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเออราศีมะหมอแล้ว <laughs> ลุ้นๆนะคะ แล้วก็ลัคนาเมษก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ พี่น้องจ๋านะ พี่น้องชาวเมษท่านไหนที่ยังไม่ ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมษหรือเปล่า ที่ดูคลิปพระหมอเนี่ยนะคะพระหมอใส่ ช่วง ช่วงวันเกิดนะคะไว้ใต้คลิปนะคะพี่น้องค่ะนะ ไปดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็เป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะมันอาจจะไม่เหมือนกับขุนโหรพญาโหรท่านอื่นนะคะเพราะว่ามีหลายตำรานะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราดูคลิปพระหมอเป็นราศีเมษและตกช่วงวันเกิดตรงกับของเราก็ดูยึดราศีเมษไปเลยค่ะพี่น้องค่ะนะ อ่ะเป็นแนวทางค่ะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะ การทำนายดวงเนี่ยทุกเรื่องล่ะค่ะเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นเนี่ยเอาแนวทางดีๆไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะไม่ได้ว่าเอ๊ะมันจะแม่นเป๊ะโป๊ะอย่างนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะพี่น้องชาวเมษที่รักเพราะว่าเราดูดวงโดยรวมนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันขออนุญาตจับไพ่แทนชาวราศีเมษจำนวนสิบห้าใบตอบโจทย์เช่นเดิมเช่นเดิมนะคะพี่น้องนะ ขอให้ออกมาแม่นยำจากเมษที่รัก <laughs> เดือนตุลาคมและที่ผ่านมาคิดว่าน่าจะรอดกันไม่รอดก็ไม่ได้อะค่ะรอดทุกเดือนรอดทุกเดือนรอดทุกวันอยู่แล้วนะคะเอาละสิบใบหนึ่งสอง นะคะสามแล้วก็สี่ แล้วก็ห้าแล้วก็หกนี่นับ นะกลัวลืมเจ็ดนะคะพี่น้องคะ เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็สิบนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็อีกห้าใบ เพื่อที่จะสรุปนะคะให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งว่าเราควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ นะจ๊ะพี่น้องจ๋าค่ะ เอาละมาดูกันค่ะทำนายว่า ใบแรกนั้นเนี่ยพี่น้องชาวเมษเนี่ยนะตัวตนนี่รอโอกาสค่ะอืมนะเก้าถ้วยนี่ รอโอกาสทุกเรื่องละโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางท่านก็อาจจะรอ รอ รอแต่งงานรอคนรักรออะไรที่ให้มันพร้อมลงตัวนี่อย่างนี้ได้ด้วยหรือบางท่านก็รอเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอ่าเรื่องของการทำงานตอนนี้อาจจะว่างงานอยู่และรอที่จะทำงานในเดือนตุลาคมนี่อย่างนี้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราได้เริ่มทำอะไรนะคะเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะเห็นไหมถ้วยเนี่ยเรียงอยู่ข้างหลังนะคะเรียงเป็นตับอย่างนี้ก็คือหมายความว่ามันจะมั่นคงละต่อไปนี้นะสำหรับพี่น้องชาวเมษนะในกรณีทั้งหมดที่พูดไปค่ะนี่คือไพ่ตัวตนค่ะและ แวดล้อมณขณะนี้เป็นแบบไหนนี่เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะแวดล้อมก็คือไม่ค่อยโอเคอึมครึมเครียดวิตกกังวลคิดมากคำว่าแวดล้อมก็คือบริวารแวดล้อมทั้งหมดแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่น้องชาวเมษเนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเราก็จะต้องใช้ความรักความเมตตานะคะในบางเรื่องกับบริวารนั่นเองค่ะแต่ถ้าสมมติว่าณ ช่วงนี้เราบอกว่าเราอ่ะจะขอความช่วยเหลือ บริวารก็คงที่จะ ไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเขาดูแล้วเขาก็ไม่โอเคกับเราสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องนะค่ะและในใจพี่น้องชาวเมษคิดแบบไหนนี่พี่น้องชาวเมษนี่คิดเรื่องของว่า ต้องการความมั่นคงนะคะ อ่าบางท่านก็อาจจะบอกว่าเอ๊อยากจะมีอ่าบ้านช่องบ้านใหม่อยากจะแต่งงานนะมีครอบครัวนี่อย่างเงี้ยคะมีความอบอุ่นอยู่กับคนรักนี่อย่างนี้นะคะอ่าอันนี้คิดไปค่ะพี่น้องชาวเมษเนาะหรือบางท่านก็อาจจะอยากจะเปิดกิจการใหม่ของตัวเองนะคะอยากจะทำงานของตัวเองหรืออยากจะทำงานนะร่วมกับครอบครัวนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะ และสี่ สี่ไม้เท้านั้นเนี่ยก็ดูว่ามีแววพี่น้องชาวเมษบางท่านก็อาจจะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินบ้านช่องนะคะแน่นอนนะสำหรับไพ่สี่ไม้เท้าค่ะและก่อนหน้านี้เป็นแบบไหนคะ ก่อนหน้านี้นั้นนายเห็นไหมคะนะมันน่าจะตรงอยู่ก็คือฝืดในเรื่องของการเงินแต่ จากประสบการณ์นะคะการเงินหายากเนี่ยพี่น้องชาวเมษก็มีการวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินออกเป็นสี่ส่วนและค่อนข้างที่จะหวงแหนจะลงทุนอะไรนั้นรู้สึกว่าจะขี้เหนียวละ กลัวว่าจะผิดพลาด นะกลัวว่าจะเจ๊งขาดทุนประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเรา เอ่อ วางแผนการเงินแล้วเนี่ยนะคะออกเป็นสี่ส่วนแล้วเนี่ยถ้าลงทุนนะคะไม่เสียหายเพราะเรามีการวางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องชาวเมษนะอย่ากลัวอย่ากลัวมากไปนะถ้ากลัวมากไปนั้นเราก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่มีความก้าวหน้านะอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหวงแหนไว้ก่อนก็ดีนะคะพี่น้องคะมันยังไม่นิ่งในเรื่องของการเงิน และก็อีกใบหนึ่งค่ะนี่เล็งที่จะหาช่องทางในเรื่องของรายได้อะนะคะเล็งที่จะหาช่องทางในเรื่องของรายได้เข้ามานะคะไว้นั้นเล็งไว้ค่ะและคิดโครงการที่จะทำในเดือน ตุลาคม นะทำได้นะคะพี่น้องค่ะนะมียอดเงินเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับเจ็ดเหรียญนั้นเนี่ยมีเงินกองอยู่ข้างหน้านะคะโอเค ทำได้ค่ะพี่น้องค่ะและมาดูนะคะไพ่ใบที่หกว่ายังไง ถ้าทำได้จริงๆด้วยนะคะ อ่าเดือนตุลาคมนั้นการเงินตั้งดีขึ้นสำหรับพี่น้องชาวเมษนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปแบบนี้มียอดเงินเข้ามานะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินเด่นมากๆสำหรับพี่น้องชาวเมษเที่ยวนี้ค่ะและในส่วนของ เอ่อปัญหาอุปสรรคมีบ้างไหมดูสิ นะปัญหาอุปสรรคคิดว่าน่าจะไม่มีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อกิจการการงานนะบางท่านถ้าว่างงานอยู่ณขณะนี้นะคะพี่น้องค่ะนะ ถ้าพี่น้องชาวราศีเมษนี่ว่างงานอยู่นะคะ ก็จะมี งาน นะคะเข้ามาแล้วล่ะค่ะในเดือนในเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเมษเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลค่ะเตรียมตัวทำงานได้เลยนะคะอ่าแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะสำหรับสองไม้เท้านะคะพี่น้องขานะ และ อีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องคะน่าเออสองไม้เท้าแล้วก็สามไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าและสามไม้เท้าคู่กันนั้นหมายความว่าเจรจาต่อรองเรื่องอะไรเนี่ยสำเร็จนะ แล้วก็ ในส่วนของกิจการขายของดีขึ้นนะคะเห็นได้ชัดมาก ในเดือน ตุลาคมและบางท่านก็อาจจะเดินทางถึงต่างประเทศและติดต่อค้าขายถ้าติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติสินค้าที่มาจากต่างประเทศขายของออนลงออนไลน์พี่น้องชาวเมษก็จะ สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะอ่ะลองดูนะใครที่ลังเลอยู่ไว้ ขายของออนไลน์ดีไหมหรือยังไงขายได้ไหมในเดือนตุลาทำเลยค่ะพี่น้องคะมีลูกค้าแน่นอนมีลูกค้าแน่นอนค่ะพี่น้องคะนะไม่ต้องวิตกกังวลไปค่ะเอาละและมาดูว่าในส่วนครอบครัวคิดแบบไหนนะในส่วนของครอบครัวนั้นเนี่ยพี่น้องชาวเมษก็จะต้องรับผิดชอบนะคะโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยนะบางท่านก็อาจจะมีคุณแม่ที่ที่ไม่ค่อยสบายนะเราก็ต้องรับผิดชอบท่านดูแลท่านอันนี้เป็นหน้าที่ค่ะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่หนักหรอกค่ะอืมอย่างนี้เลยคิดว่าไม่หนักและเราเองก็ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารอันนี้เราก็จะต้องทำใจนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ให้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องชาวเมษค่ะโอเคในส่วนของครอบครัวก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาค่ะและ เอาสิ่งที่คาดหวังสำเร็จไหมสำเร็จนะคะเพราะนั้นสิ่งที่คาดหวังนั้นเราจะคาดหวังเรื่องอะไรล่ะหนึ่งคาดหวังในเรื่องการงาน ดีขึ้นกว่าเดิม คาดหวังในเรื่องของการเงิน ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะคาดหวังในเรื่องของทรัพย์สินและยังคาราคาซังอยู่ณขณะนี้ในเดือนตุลา สำเร็จนะ สำหรับสิบ เหรียญนั้นพี่น้องชาวเมษท่านไหนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สิน ที่ดิน ก็จะประสบความสำเร็จค่ะนี่โชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกคือพี่น้องชาวเมษในเดือนตุลาคมนี้นะคะและสรุปนะสรุป <laughs> สรุปดีมากเลยสงสัยป้าหมอจะเจอคู่ <laughs> อีลงมาหรือเปล่าไม่รู้นี่ก็คือหมายความว่าท่านไหนที่ยังไม่เมื่อตะกี้ขึ้นไพ่ตัวตนนี่คือเก้าถ้วย รอคนรักอยู่รอคำตอบถ้ามีคนรักอยู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าก็จะสำเร็จตามที่เราได้รอคอยนะคะก็คือหมายความว่าเรามีโอกาสได้แต่งงานนะคะพี่น้องค่ะนะ มีโอกาสแต่งงานมีโอกาสเจอคู่แท้คือพี่น้องชาวเมษค่ะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับเที่ยวนี้นะพี่น้องชาวเมษโอเคเพราะฉะนั้นมาดูไพ่สรุปอีกทีนึงนะคะพี่น้องชาวเมษเนาะไพ่สรุปว่ายังไงอะอ่าที่เลือกไว้เมื่อตะกี้นี่ใบแรกนี่นะคะ น่า ตัวตนใบที่หนึ่งก็คือพี่น้องชาวเมษจะต้องเหนื่อยหนักอยู่นะคะและก็ต้องอดทนนะคะพี่น้องค่ะนะและก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินอยู่เพราะว่าในเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามีมีรายจ่ายนะเยอะนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องนี่ไพ่ใบนี้ก็คือหาเงินเก่งแต่ว่าใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องชาวเมษและก็ มีพันธสัญญานะคะมีพันธสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้เรื่องการงานก็ได้แต่ได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องชาวเมษเที่ยวนี้นะคะ และก็ นะคะเอาละโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินมรดก บริวารเกื้อหนุนจริงๆด้วยนะคะพี่น้องคะบางท่านมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะอาจจะไปถึงต่างประเทศได้ด้วยก็คือไพ่ใบนี้นะคะและก็ อีกใบหนึ่งค่ะเอาละนะคะมีโอกาสที่จะ ศึกษาหาความรู้นะคะบางท่านถ้าสอบงานเอาไว้นะคะพี่น้องชาวเมษนะ แล้วก็ประกาศผลในเดือนตุลาคมมีโอกาสติดงานนะในส่วนของราชการการงานมั่นคงขึ้นนะคะพี่น้องนะ ดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะและสรุป มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านช่องนะโยกย้ายตำแหน่งงานนะ แต่ก็ยังคงที่จะทำงานวนไปเหมือนเดิมนะคะและไพ่ใบนี้ก็ยังเตือนเช่นเดิมก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะ การเงินยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องนะแต่มียอดเงินเข้ามาแน่มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยสำหรับพี่น้องชาวเมษเที่ยวนี้นะคะในเดือนตุลาคมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องชาวเมษนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามานะคะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ